ภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊มแก๊ส LPG รักชูก้าหน้าตลาดกลางเทศบาลมะขามเมืองใหม่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีและพยานแวดล้อมบ่งบอกถึงคู่กรณีก่อนที่จะก่อเหตุยิงนายพลังพลภักดีเสียชีวิตคาปั๊มเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาอย่างชัดเจนค่ะทำให้วันนี้นายฤทธิ์ปรีดาธรรมหรือเคนวัย 37 ปีพนักงานปั๊มแก๊สแห่งนี้ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหายิงนายพลังพลเดินทางเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีสุรพลวิรักขโยสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีแล้วก่อนจะถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สผอ.มะขาม ด้านผู้กำกับสผอ.มะขามพันตำรวจเอกสถาพรตั้งสิริวัฒนาบอกว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่ตำรวจอย่างที่เข้าใจกันแต่แรกค่ะแต่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบและมักทำตัวเหมือนตำรวจชุดสายสืบทั้งที่ความจริงเป็นพวกเก็บเงินกู้นอกระบบและพยายามทำตัวเป็นนายตำรวจชุดสายสืบด้วยการนำเสื้อคลุมแบบตำรวจหรือตราและสติกเกอร์ต่างๆมาติดรถไว้สาเหตุที่ถูกยิงเสียชีวิตเบื้องต้นพบว่าเกิดจากปัญหาทะเลาะวิวาท
จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลในเบื้องต้นว่าสาเหตุเนี่ยมาจากการทะเลาะวิวาท ผู้ตายเนี่ยขับรถเข้าไปเพื่อจะเติมแก๊ส แล้วก็จากการสอบถามพยานที่เป็นเด็กปั๊มเนี่ยให้การบอกว่า ถังแก๊สรุ่นเก่าที่ติดรถเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่สองชั้นล็อกในก็คือตอนเสียบหัวจ่ายแล้วก็ล็อกที่ต้องเปิดวาล์วข้างในใกล้ๆถังอีกจุดหนึ่งปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้เปิดกระโปรงหลังเพื่อจะเปิดวาล์วให้เด็กปั๊มเนี่ยอัดแก๊สเข้าไปแต่ก็มันทำให้อัดแก๊สไม่เข้าก็ลุกขึ้นมาเถียงกันก็คงจะใช้กริยาวาจากันไม่ดีเพราะดูจากกล้อง CCTV ของทางปั๊มที่มีเตรียมไว้เนี่ย ลักษณะว่าประกอบกับพยานให้การยืนยันเนี่ยนะผู้ตายก็บอกว่าจะฟ้องผู้จัดการก็ทำท่าเหมือนจะหยิบโทรศัพท์ไอ้ฝ่ายผู้ต้องหาก็คิดคงจะเข้าใจว่าเป็นจะหยิบปืนยิงเพราะได้ยินเสียงว่ามึงจะยิงกูหรือมึงจะยิงกูเลยก็ชักปืนออกมายิงผู้ตายถึงแก่ความตาย ก็รายละเอียดเบื้องต้นก็มีแค่นี้ที่จากการตรวจเช็คประวัติของผู้ตายเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการไฟแนนซ์รถแล้วก็ใช้ไม่ได้เป็นตำรวจแต่อย่างใดแต่ลักษณะเนี่ย การ ติดเครื่องหมายที่ตัวรถว่าเป็นตำรวจภูธรภาค 7เป็นอาร์มแล้วก็ที่หน้ากระจังรถยังติดอาร์มของโรงเรียนนายร้อยตำรวจอีกก็ทำให้มีผู้เข้าใจว่าผู้ตายเนี่ยเป็นตำรวจแต่ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ตำรวจ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการรับจำนำรถยนต์รถจักรยานยนต์ทะเบียนรถต่างๆ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้นั้นเริ่มหลังจากที่นายพลังพลบอกให้เด็กปั๊มเติมแก๊สจำนวน 600 บาท แต่เด็กเติมแก๊สเกินไป1บาท80 สตางค์ แล้วได้เกิดการโต้เถียงกันเรื่องการเติมแก๊สเกินนี้ ทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันอย่างรุนแรงกระทั่งมีการผลักอกกันค่ะ หลังจากนั้นนายฤทธิ์ก็ได้หยิบปืนขนาด.38 ที่อยู่ในกระเป๋าเก็บเงินยิงเข้าใส่นายพลังพลจนเสียชีวิต